สวัสดีครับ สวัสดีครับยัง สวัสดีครับ เช้าแล้ว แต่ยังอยู่บนที่นอนกันอยู่เลย ใช่ปะ ใช่ปะ ฮะ กินข้าวเสร็จก็ยังเลื้อยมานอนกันต่อเนาะ ใช่ไหม อู้ ใครน่ะ ใช่จีโน่เปล่า จีโน่สุดหล่อเปล่า ใช่ปะ นั่นใครอะ ไหน เอาออกกัน จีโน่น่ารักน่ารัก น่ารักน่ารัก ทำแก้มยังไง จีโน่น่ารัก น่ารักน่ารัก เอาแนนเรียกแนนก่อน ไหน จีโน่ จีโน่พูดคำว่าแนนได้ แนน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  แนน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  เออเก่งจังเลย ยาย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  ยายคำว่ายาย อ่า ขู่ขู่ อ่า ยาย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  ยาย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 ก่อนเร็ว จีโน่ ยายก่อน ยาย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  โอ้ยกินนมอีกแล้ว อะไรเนี่ย จุ๊บกันก่อน จุ๊บ จุ๊บก่อน ขอจุ๊บหน่อย หามาจุ๊บหน่อย เร็ว จุ๊บก่อน จุ๊บแม่ด้วย เอานมออกกันดิ จุ๊บหน่อย จุ๊บหน่อย จีโน่น่ารักทำไง อืม จีโน่น่ารักยังไง จีโน่น่ารักทำไง อืม ชื่นใจจัง เอาอีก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  อ๋ออ๋ออ๋อหอมไม่พอ หอมไม่พอ แม้มีลูกมันดีอย่างเงี้ยเนาะ อืม ไม่เหงาแถมมีคนรักเราทุกวันด้วย เออเหรอ เอาอะไรอ่ะ เอาอะไรอะชิโน่เอาอะไร ป๊าป๊าหลับอยู่เลย ป๊าป๊ายังหลับอยู่เลย ไปจุ๊บป๊า ไปจุ๊บป๊า จุ๊บป๊าเร็ว ไหนไปจุ๊บป๊าก่อน จุ๊บป๊า จุ๊บป๊าป๊า อืมรักป๊าป๊าปะ รักป๊าป๊าปะว้า จุ๊บป๊าป๊าอีกทีนึง นี่เอาเท้าถีบหน้านี่นี่นี่หลักฐานนี่ หลักฐานนี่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  หัวเราะหัวเราะหัวเราะถีบได้หัวเราะ นี่อ้าวอ้าวสนุกเขาละ กัดเท้าเลย กัดเลยกัดเลย bye bye ก่อน bye bye แล้วเร็ว bye bye หันมา หันมา bye bye ก่อน ไม่ bye bye เลยนะ bye bye ก่อนเร็ว bye bye ไปแล้ว bye bye กล้องก่อน bye bye กล้องก่อน